ไม่ใช่ผม กอล์ฟ พิชญะรีบเคลียร์ภาพอัลตร้าซาวด์หลังคนเข้าใจผิดแฟนสาวท้อง ทำเอาชาวเน็ตตกอกตกใจกันเป็นแถว พร้อมกับแสดงความยินดีกับนักแสดงหนุ่มกอล์ฟ พิชญะ และแฟนสาวชาวรัสเซียแอนนี่ หลังมีข่าวออกมาว่าทั้งคู่กำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้วค่ะ เนื่องจากหนุ่มกอล์ฟได้โพสต์ภาพที่ตรวจครรภ์ขึ้น 2 ขีด ที่แปลว่ากำลังตั้งท้อง ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันถล่มไอจี ล่าสุดหนุ่มกอล์ฟไม่รีรอ หวั่นคนเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ จึงรีบออกมาเคลียร์ชัดโดยการโพสต์ภาพข่าว พร้อมเขียนข้อความแนบว่า ไม่ใช่ผมที่โพสต์ไปเป็นผลตรวจของน้องสาวนะครับ ใจเย็นเนาะทุกคน เรียกว่าออกมาเคลียร์ชี้แจงชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ทำเอาชาวเน็ตบางคนแอบผิดหวัง เพราะหลายคนก็อยากเห็นกอล์ฟจูเนียร์กันแล้ว